ครับ
อ่ะสุดท้ายอาจารย์อยากฝากบอกอะไรถึงคนที่เกี่ยวข้องในคดีนี้รวมถึงแฟนๆที่ติดตามข่าวนี้อย่างใกล้ชิดขอสองสองทางค่ะ
คือเรื่องแรกก่อนสำหรับแฟนๆรายการก่อนแล้วกันนะครับคนที่ติดตามคดีนี้ก็ขอให้ทราบว่าพวกผมคุณแม่และคนที่ทำคดีนี้อยู่ไม่เคยคิดจะหยุด
ค่ะ
แม้แต่นิดเดียว ขึ้นอยู่กับว่าเราทำอะไรได้เราก็ทำ และทำให้ดีที่สุดในสิ่งนั้น จนกว่าความเป็นธรรมและความจริงจะปรากฏ เรื่องที่สองคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ย ถ้าท่านรู้ว่าท่านทำผิดทำไม่ถูกต้อง สมมุติถ้ามีนะครับ ผมเชื่อว่ากรรมมันอยู่ที่ใจ ก็คงทุกข์ใจไปตลอดจนถึงทุกวันนี้ก็ยังแก้ไม่ได้หรอก เพราะว่าความกลัวความวิตกมันก็จะดำรงอยู่ต่อไป และกรรมยังไงมันก็เป็นเรื่องที่ที่หนีไม่พ้นหรอกครับวันใดวันหนึ่งมันในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งมันก็ต้องเกิดขึ้นกับคนคนนั้นถ้าเขาได้ทำกรรมไม่ถูกต้องหรือกรรมไม่ดีจริงครับผมเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมครับ
โอ้อีกนิดนึงเหมือนตอนนั้นหมอบีไปพบอาจารย์ปานเทพเพื่อคุย
อ๋อหมอบี
คุยเรื่องกับเกี่ยวกับคดีของคุณแตงโมด้วยนี่นะคะเพราะว่าเหมือนเขาก็ เขาเหมือนเขาเห็นเนาะเขาก็เล่านิทานเกี่ยวกับพี่โมอยู่บ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะวันนั้นที่คุยกันเนี่ยรายละเอียดมันตรงกับข้อเท็จจริงที่ทาง ดี เอส ไอ เขาสืบมาได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไหม
เรียนตามตรงนะครับหมอบีเจอผมครั้งเดียว
ค่ะ
ที่บ้านพระอาทิตย์ด้วยความบังเอิญไม่ตั้งใจมานัดเจอกันด้วยเพลิน
อ๋อ วันนั้นคือบังเอิญ
บังเอิญว่าเขามา มาหาคนอื่นนะครับแล้วก็เจอผมก็เลยนั่งคุยกัน
ค่ะ
แต่ส่วนตัวผมไม่ได้ให้น้ำหนักกับหมอบีเลยเรียนตามตรงนะครับ
ตั้งแต่แรก
ตั้งแต่แรกเพราะผมรู้สึกเฉยๆ แล้วก็
อ๋อ
เพราะผมเชื่อในเรื่องของพยานหลักฐาน มากกว่าการจะบอกว่าเป็นคนนั้นเป็นคนนี้โดยที่ เราไม่มีข้อเท็จจริง ตราบใดที่เราไม่มีข้อเท็จจริงเนี่ยการจะบอกคนนั้นคนนี้แล้วเราไปไม่ถึงก็ดีเนี่ยมันก็เป็นเรื่องเลื่อนลอยและไม่มีประโยชน์ด้วย สู้เราทำพยานหลักฐานให้ดีที่สุด มันถึงใครก็ตามนี่นะครับและต้องเป็นผู้ที่กระทำความผิดก็ต้องเอามาลงโทษครับใหญ่แค่ไหนก็ต้องเอามาลงโทษครับ แต่ถ้าเกิดพยานหลักฐานไปไม่ถึงเนี่ย ไม่ว่าเขาจะสำคัญหรือไม่สำคัญเนี่ย มันก็ผิดเขาไม่ได้ไปกล่าวหาอย่างนั้นไม่ได้ผมจึงเฉยๆกับเรื่องคำพูดหมอบีแล้วก็ไม่ได้ให้น้ำหนักนะครับเพราะว่าแล้วก็ไม่ได้เอามายึดว่านี่คือธงในสิ่งที่เราคิด ผมว่าไปตามสิ่งที่เราเห็นตามพยานหลักฐานเท่านั้นครับ
แล้วสิ่งที่พูดที่หมอบีพูดอะค่ะมีมีมีตรงกับความจริงบ้างไหมคะ
มีการ มีการระบุตัวบุคคลแต่พิสูจน์ไม่ได้เป็นเรื่องดู ดูพิสูจน์ยาก
ซึ่งที่ ดี เอส ไอ ทำแล้วก็ที่อาจารย์ปานเทพทำก็ยังไปไม่ถึงคนที่เขาพูดถึงอยู่
ผมไม่บอกแล้วก็ไม่มีความจำเป็นต้องบอกนะครับเพราะเราจะไปว่าตามพยานหลักฐานเท่านั้น แต่ว่าเรื่องที่หมอบีพูดผมไม่คิดว่าจะเป็นสาระสำคัญแค่ฟังผ่านๆว่าเป็นคนหนึ่งที่เล่าให้ฟังเท่านั้นไม่แล้วก็ไม่ได้คิดว่าเขาเป็นผู้วิเศษนะครับ ส่วนตัวเนี่ยก็คิดว่าเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ในตอนนั้นนะครับก็เลยไม่เคย มีการติดต่อใดๆอีก ครับ
นะคะขอบคุณค่ะ
โอเคครับ
อ่า
อาจารย์ขอบคุณค่ะมาก
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เดี๋ยวอาจารย์ไป